กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็เลิกงานมาตอนค่ำๆคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง โดยมากับทางน้องลินเพิ่นกะแวะหาอ้ายทงในเตาถ่าน ทางน้องแหล่ก็เลยมาก่อนพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็สิย่างเข้าไปหาแม่เพิ่นทางเตาถ่านพุ้นเลย พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกะกำลังถมถ่านอยู่ กะจูดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ่านเพิ่นกะแบบว่า ทางน้องแหล่กะกองซอยตั้งแต่มื้อวานนี้จนแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง มามื้อนี้เพิ่นกะคือสิถมผู้เดียวเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง แล้วกะจูดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ควันตวดๆอยู่พ่อแม่พี่น้อง สบายดีแม่ <laughs> มื้อนี้จะถมผู้เดียววะ เอาสังกะสีบ่ใส่แม่ หรือว่าผดพร้อม สังกะสีกับผดปนกันหั้นแหละเนาะ อู้ ควันก็ออกหลายๆ ทางนี้มันคือบ่ออกซะแม่ ควันมันนะ หรือว่าขี้ดินมันถม
ลมมันทาง ลมมันก็มาทาง ไปทางนั้นเลยเนาะ ว่า
มาเพิ่นกะถมที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องก็สิเข้าไปหาทางน้องดี เพิ่นเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้อยู่เตาไฟพู้น สบายดีป้าลุงนั่นล่ะ
สบายดี
โดย ทิ้งโถ้ย
สบายดี
<laughs> เฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้ฮะ กินข้าวแล้วล่ะหรือยัง
กินตะเวนบุญ
หืม กินกับหยังแหละ เอ้า แกงปลา เฮ็ดหยังนะฮัม น้องลินเพิ่นก็คือสิมาพร้อมไม้ธงเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง กับน้องละน้อยเพิ่น เห็นจักเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ในอันเฮือนบ่าวจำม่ำนั่นแหละ แล้วก็น้องๆก็เลยให้ทางน้องแหล่จอดรถแล้วก็เพิ่นก็ลงไปหาไอ้ธงเพิ่น ทางน้องแหล่ก็เลยมาก่อน เตาใหญ่เติบถ่านเตานี้พ่อแม่พี่น้อง แบบไหม้ก็บักใหญ่บักใหญ่เลย
โอ้ยลงมาคันลงมาคัน อย่ามาน้ำคัน
มาทางพี่อีกว่ามันควันนะ อากาศก็หนาวหนาวพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าสิอาบได้หรือบ่น้ำนี่ ดีอาบน้ำเลยดี ฮะ อย่าสูไปอยู่ควันถ่านลายมาอยู่ทางวีไว้
มาไม่ดีเอาแม่
อาบบ่ได้ก็ต้องอาบแหละ ไปเฮ็ดเวียกมา บ่อาบน้ำบ่ได้เด้อ อยู่บ่ได้นอนบ่หลับดอกคันตนคันโต มาอยู่ทางพี่มันควันหั่นบอกนั่น
ไปแม่ยังมาไปแม่ไปอยู่พุ่นนะ
มาอยู่พี่ไว้ไว้ มีอยู่ใกล้เอื้อยยันเอื้อยกัดบ่ได้นี่
เอาแล้ว
มันเป็นยังไง เอาแล้วนะมันเป็นยัง
มันเฮาว่าง
ฮะ
มันเฮาว่างนะพู
อันใดมันเข้าวางได้
เอาว่างสังกะสีไปเลย
ป้าควันแห้งอะไร
เอาพู
โอ้ สมมุติว่าอัน ลานถมนี่กะ คูออกนี่กะแบบ ขี้เถ้ามันคูลงบ่แม่นขี้เถ้าขี้เลื่อยมันคูลงนี่กะมอดแล้วแหละ ก็เลยต้องเอาสังกะสีปกพ่อแม่พี่น้อง ผดกะ บ่หลายดอกในเดียว ปุ่น ควันเต็มเลย เจ้าไปอยู่ในควันอะไรกว่า ດົນປານໃດເດ້ ອ້າຍທົງເພິ່ນຊິມາເດ້ເນາະ. ເພິ່ນຕຶກເບັດບໍ່ ຫຼືເຮັດຫຍັງຢູ່ໃນເຮືອນບ່າວໝ່ຳນະ. ເພິ່ນເອີ້ນນ້ອງໆໄປເອົາປາ ຊຸເພິ່ນກໍແລ່ນໄປແລ້ວສອງຄົນຊຸເພິ່ນ. ເຮົາກໍເລີຍມາກ່ອນຊະ. ດີພິງໄຟພຸ້ນປະ. ເບິ່ງບັກຫຳມັນເຮັດຫຍັງຜູ້ດຽວຫະ.
ຫຳເອີຍ ພີ່ນ້ອງ ມາ
ໄຟໄໝ້ໄດ້ຫຳ ຢ່າຈຸໃສ່ລະໄດ. ໄຟໄໝ້ສອບຖ່ານໄດ້ຫັ້ນ. ເອົາອອກແດ່ ສອບຫັ້ນ. ບັດເອື້ອຍໃຫ້ດັງໄຟ ດັງໄຟບໍ່ເປັນ. ຢ່າ ພໍແລ້ວ.
ຢ່າ.
ຢ່າເຮັດດີ ຢ່າເຮັດ. ອາບເລີຍນ້ຳຫຳ ອາບເລີຍນ້ຳ.
ອາບແລ້ວເມື່ອຄືນນີ້.
ຫືມ?
ວານນີ້ ມື້ນີ້.
ເອີຍ ເວົ້າມື້ນີ້ ເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າມື້ຄືນນີ້.
ວ່າມື້ອື່ນນີ້ ວານນີ້ ອາບແລ້ວ ຄູສະບູ.
ເຂົ້າແລງກັບຫຍັງແມ່ ມື້ແລງນີ້?
ແລ້ວກໍ
ບໍ່ມີບໍ່?
ທາຂາ ແລ້ວກໍ
ຈີ່ເຂົ້າຈີ່ກິນ.
ທາຂາ ບໍ່ໄດ້ຈີ່ຊ້ຳ.
ຄືບໍ່ຈີ່ຊະ?
ຂ້ອຍຂີ້ ຂ້ອຍຈີ່ໄດ້ ກູຫຼັບຈີ່ກັບຈີ່ນອນ ກູກໍກັບ ກັບ.
ເຮົາເລີຍຢາກໄປສອນອີກເດ້ ຈະໄປສາປາອີກເດ້ເນາະ ຫຳເນາະ.
ເອີ.
ໂດຍ ວ່າແນວນີ້ ບໍ່ເວົ້າແມ່ ເອີນະ. ຢາກໄປສາປາອີກເຮົາຊື່.
ອໍ ໂດຍ.
ເອົາມາແກງ
ມາແກງກະໂດຍ.
ສອນກຸ້ງ.
ສອນກຸ້ງກະໂດຍ.
ຢາອັນນີ້ມັນໃໝ່ໄດ້ລະ.
ກູຊິໃຫ້ມັນຕາຍ ນີ້ ຕາຍ ເຮີ້ຍ
ເອີຍ ໄຟນະ ຢ່າຫຼິ້ນແມ່. ແມ່ເດັກນ້ອຍສອງໂຕນີ້ຫຼິ້ນໄຟຢູ່ນີ້ນະ. ພຸ້ນໄປຈຸດຂີ້ເຫຍື້ອ ພໍຫາໄວໆ ຫົກນີ້ໄວໆເດ້ ແມ່ກວາດຢູ່.
มืดมืดเข้ามาแล้วพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ได้ ประมาณ5-6 โมงแล้วตอนนี้ก็ หกเลยได้แถวนี้นี่ก็ เบิ่งเครื่องเสื้อผ้าก็เก็บในกว่าหามเอ้ย มันหกมันหก
ค่อยๆนำมาปัดกะ มามีเงินซื้อ
คิ้วด้วยบัดนี้ ที่คิ้วทำ
คิวแหละ ไอ้คิว วี คุณ แม่
แม่น้ำอีหยังเหียนี่นะ อยู่ๆควันทำอยู่ๆควัน
ดีได้อย่าได้บุกกระเป๋ามึงนี่
ฮะ
จูดไผ่แล้วได้
บ่จูด
เอ้า
จูดรอดนะ
หืม
ข้างไว้นี่
จะได้ข้างมาตายที่จะที สาว
หามหาม บอนได้ไก่น้อยนอนนะพาเออไปเบิ่งนี่ดู
ห้าม ไปไว้ไปส่งแม่มาแล้ว
ไป
ไว้ได้เลยมัน
ใส่ บ่มีมัดบ่หำ มาเบิ่งแม่ไก่ก่อนพ่อแม่พี่น้อง
แม่มัน
แม่บ่ชับบ่ มืดพ่อแม่พี่น้องบ่เห็นซ้ำมันอยู่ในแจ
ลูกมัน
ลูกมันน้อยๆเป็นตาแพงเป็นตาแพงเนาะดิเนาะหำเนาะ เนาะดีเนาะ
เออ ให้มัน
คอไก่อันนี้พ่อแม่พี่น้อง
แค่มึงก็มานอนอยู่ ช่องขัดแถวนอนอยู่พี่บับแหละ มันนอนอยู่ที่
งอยอยู่ไกลก็ได้พ่อแม่พี่น้องมันมืด เขาเห็นแล้วแม่เห็นอยู่ศูนย์สองอันพู <laughs> มันตกเนาะเฮาบ่เห็นเนาะว่า มีน้ำอยู่บ่แม่สิอาบน้ำนะ โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้อ่ะสบายดีเด้อสิจบคลิปไปแล้ว สบายดี <laughs> โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลก็สิขอจบคลิปเพียงนี้ก็ขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่รับชมคลิปของน้องแหลตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องแหลเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ถ้า ขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่ ขอให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหลเด้อมื้อนี้ก็ขอลาไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี